สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทานอาหารด้วยเนื้อสัตว์กันนะคะ มาชวนทานเนื้อกัน วันนี้เนื้อที่นำจะชวนทานคือเนื้อปลาทูค่ะ ปลาทูที่บ้านของนำเนี่ยนำใช้เป็นปลาทูที่ทำจากหม้อทอดนะคะนำทำสุกเขาด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ จะได้เป็นเจ้าปลาทูออกมาที่เป็นไม่ทอดแบบใช้น้ำมันนะคะ ด้วยความที่นำมองว่าน้ำมันทุกชนิดเลยนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นน้ำมันที่เกิดจากการผ่านกระบวนการอุตสาหกรรม ซึ่งไม่ค่อยมั่นใจในความที่เขาจะเข้ามาเป็นไขมันทรานส์ในร่างกายหรือเปล่านำก็เลยไม่ได้ใช้เขาในการทอด แม้กระทั่งน้ำมันมะพร้าวเองเนี่ยนำก็ไม่ได้ใช้ในการทอด อาหารต่างๆที่นำทาน เมื่อก่อนยังใช้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกนะคะ ตอนนี้นำก็เวลาที่นำจะทำอาหารเนี่ยนำจะใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันกับหลายๆปลาหลายๆชนิดนะคะ บางทีซื้อเป็นปลาหมึกมาซื้อเป็นกุ้งมาก็ใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งนำว่ามันจะ <coughs> คุณภาพโอเคกว่านิดนึงนะคะ ขอจิบคีเฟอร์นิดนึงค่ะ มีแรงค่ะ คุณภาพจะโอเคกว่า การทอดของแบบไร้แบบมีน้ำมันนะคะ และอย่างปลาทูเนี่ย สิ่งที่นำทานและนำจะได้จากเขาก็คือนำได้แน่ๆคือโปรตีนในเนื้อปลานะคะในสัตว์ ต่างๆในสัตว์เนื้อเนี่ยจะให้โปรตีนกับเราอยู่ที่ว่าโปรตีนที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยกรดอะมิโนเขาจะต่างชนิดกันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการกินเนี่ยก็คือจำเป็นที่ต้องกินให้หลากหลาย อาทิตย์นี้กินปลาอาทิตย์ต่อไปนำอาจจะเป็นถั่วหรือเป็นธัญพืชแบบต่างๆถั่วซึ่งตอนนี้นำจะมีทานเนี่ยประมาณ13ชนิดแล้วนะคะก็เอามาเวียนกันนึ่ง ต่างๆอันนี้จะเป็นหม้อนึ่งนะคะหม้อนึ่งคือตู้ในห้องอาหารเนี่ยจะมีแต่อุปกรณ์ที่ทำเราไม่ได้ใช้กระทะผัดมากกระทะที่ผัดมากเนี่ยมันจะเป็น <coughs> ผัดด้วยน้ำแม้กระทั่งกระเทียมนะคะน้ำก็จะผัดด้วยน้ำไม่หอมเท่าผัดน้ำมันแต่ว่าคุณภาพและสารอาหารด้วยความที่พอดีนำไม่ได้เป็นคนที่กินอะไรแล้วอร่อยอร่อย <coughs> ตามลิ้นมากแล้วนะคะก็เลยจะเป็นกินแล้วคือเป็นสารอาหารแทน เจ้าปลาทูเนี่ยโปรตีนแคลเซียมสูงมากนะคะโอเมก้าที่จะได้จากเขาคือโอเมก้า3โอเมก้า6สูงมาก โอเมก้า3กับโอเมก้า6เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆในอาหารปกตินะคะ เรามีความจำเป็นต้องทาน เพราะว่าเขาจะดีต่อระบบประสาท พัฒนาเซลล์สมองต่างๆของเรา ป้องกันอัลไซเมอร์ ความจำเสื่อม เหมือนใบแปะก๊วยนั่นแหละค่ะ เหมือนชาที่เราทานชาแปะก๊วยกัน เจ้าปลาทูนี่ก็จะให้โอเมก้าแบบนั้นที่บำรุงสมองเหมือนกัน ลองทานดูนะคะ เพราะว่าปลาทูนะมองว่าอย่างน้อยๆเขาเป็นปลาที่เราจับมาจากทะเลไม่ใช่ปลาเลี้ยง อย่างน้อยๆเนื้อสัตว์เนื้อของเขาที่โตขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างมาจากอาหารธรรมชาติที่เขาหาได้เองในทะเลนะคะ ลองทานดูน้ำก็ทาน ปลาทูตัวนี้นะคะ นำไม่ได้ทานเนื้อมาประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ด้วยความที่นำกินแต่นำทานไข่นะคะ ทานผักทานไข่ทานถั่วนึ่งต่างๆ ทุกประเภทเลยของถั่วนะคะ ก็ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ที่ 4 น้ำก็จะวันนี้น้ำก็จะมีทานเนื้อปลาทู แล้วก็กับไข่ต้มกับไข่เหมือนเดิมนะคะ ไข่ก็ใช้หม้อนึ่งอันนี้ค่ะ ในการทำเขานะคะ ก็ 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็ดูที่วันนั้นแช่ตู้เย็นไข่มาหรือเปล่าดูความเย็นของไข่ด้วยอันนี้ก็คือจะเป็นอาหารชวนทานปลาทูกันค่ะ ถ้าอยากทานเนื้อสัตว์นะคะ ลองเปลี่ยนเป็นสัตว์เนื้อขาว เปลี่ยนเป็นอาหารทะเลที่เป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติจริงๆ ลองทานดูนะคะ เพราะว่าปลาทูแต่ว่า ดูการทอดด้วย ดูที่มาของเขาด้วยว่าใช้น้ำมันอะไรในการทอด เราทอดเองหรือเปล่า เราทำเองหรือเปล่า ด้วยความที่ทำเองก็เลยหม้อทอดไฟฟ้าค่ะ โอเคสุด ให้เห็นว่ากินสารอาหารจริงๆ ไม่ได้กินอะไรเข้าไปเพื่อ จะไปเพิ่มไขมันทรานส์หรือเพิ่มความให้หลอดเลือดแข็งตัวนะคะ คืออยากทานอาหารที่เป็นสารอาหารจริงๆ ลองดูค่ะ บางทีเนี่ยอาหารง่ายๆ เราเลือกได้ แล้วเราก็ทำเองได้นะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ แล้วก็ทานง่ายๆ อาหารเนี่ยไม่ต้องผ่านการโปรเซสเยอะมาก เราแค่ทานเข้าไปเพื่อให้ร่างกายอยู่รอด เพื่อให้เขามาหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกาย ให้มาบำรุงหล่อเลี้ยงให้ชุ่มชื่น และเราเนี่ยก็เอาตัวเราเอาแรงกายแรงใจ เอาสุขภาพของเราเนี่ยไปทำงานไปสร้างงานที่มีคุณค่าต่อนะคะ นำมองแบบนั้น ซึ่งไม่ได้อาหารไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องกินแบบอร่อย แต่ว่าเป็นกิน นำกินเป็นสารอาหารแทน คือตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการกินเพื่ออยู่นะคะ ซึ่งเราเลือกได้ค่ะว่าเราจะทานอาหารแบบไหนอย่างไร พอดีเจ้าแมวเหมียวเขามาเขาได้กินปลาทูนะคะ ไม่อร่อยตามแบบที่แม่เคยทอดให้เขา แต่ว่าเป็นแบบของนำคือไม่ทอดน้ำมันนะคะ ก็จะหอมอีกแบบนึงแต่ก็เป็นปลาทูค่ะ ลองดูนะคะ เราลองเลือกทานอาหารเลือกหาเมนูอาหารมาทำแล้วก็ทำอะไรแล้วใส่ความเป็นสุขภาพลงไปในอาหาร แล้วพอสุขภาพเราดีเนี่ยเราก็จะมีแรงทำอย่างอื่นๆทำนู่นทำนี่หรือว่าอยากจะบอกใครต่ออะไรก็ได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ลองดูค่ะ